ไปกันที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับเปิ้นเปิดห้องปฏิบัติการวิจัยอาหารแห่งอนาคตนะครับหรือว่า Future Food Lab ครับ ที่อาคารพัฒนาวิสัยทัศน์จันหนึ่งมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐวุฒิดุษฎีรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้เป็นประธานในพิธีเปิดห้องปฏิบัติการวิจัยอาหารแห่งอนาคต Future Food Lab เมืองนวัตกรรมอาหารส่วนขยายมหาวิทยาลัยแม่โจ้โดยมีอาจารย์ดร.พนมพรเฉลิมวรรณรักษาการผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเกษตรและอาหารมหาวิทยาลัยแม่โจ้กล่าวรายงาน โดยห้องปฏิบัติการวิจัยอาหารแห่งอนาคต Future Food Lab เมืองนวัตกรรมอาหารส่วนขยายมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ในส่วนของ You are what you eat Better Food Better กินอย่างไรให้สุขภาพดีอยู่ภายใต้โครงการเมืองนวัตกรรมอาหารส่วนขยายแผนงาน Future Food Lab ที่อุทยานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและอาหารมหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้ดำเนินการเพื่อส่งเสริมสนับสนุนผู้ประกอบธุรกิจในกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารและก็นักศึกษาที่ต้องการใช้พื้นที่เพื่อทำการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อต่อยอดสู่เชิงพาณิชย์ตลอดจนศึกษารวบรวมส่วนผสมที่ใช้เป็นวัตถุดิบอาหาร อินทรีย์ที่เชื่อมโยงวัฒนธรรมและอาหารท้องถิ่นรวมทั้งเพื่อเพิ่มช่องทางการตลาดในการจำหน่ายสินค้าสร้างโอกาสเติบโตได้อย่างมีศักยภาพช่วยให้เศรษฐกิจการเติบโตอย่างมีเสถียรภาพยั่งยืนและกระจายรายได้สู่สังคมต่อไปภายในงานยังมีการบรรยายพิเศษหัวข้อทิศทางแห่งอนาคตนวัตกรรมอาหารใหม่สู่อาหารโลกอย่างยั่งยืนโดยดร.อเนกจางบัวผู้อำนวยการฝ่ายเมืองนวัตกรรมสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติพร้อมทั้งเปิดตัวผู้เชี่ยวชาญของห้องปฏิบัติการวิจัยแห่งอนาคต นอกจากนั้นครับจัดให้มีกิจกรรมผลงานจากนวัตกรรมผู้ประกอบการและนักวิจัยที่น่าสนใจแห่ง9ผลงานอีกทั้งยังมีอาการสาธิตการประกอบอาหารภายใต้ธีมงานกินอาหารอย่างไรให้สุขภาพดีครับโดยคุณสาระศักเดช เชฟเดอปาตีโรงแรมเลอเมริเดียนเชียงใหม่แห่งตัวครับ กับเรียว